บ่ต้องห่วงนะ เงินเยียวยาอาทิตย์หน้าเข้ากระเป๋าทุกคนนะครับ เงินมาแล้วอยู่ในแบงก์ออมสินแล้ว ตอนนี้สุรินทร์ไม่มีผู้ว่าใช่ไหม รองผู้ว่าอยากขึ้นผู้ว่าหรือเปล่าอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้านะถ้าพ่อแม่พี่น้องไม่ได้เงินเข้ากระเป๋านะ สุรินทร์จะไม่มีผู้ว่าเลยนะปลัดไม่กล้าตั้งเลยนะ นะครับเพราะนั้นเงินเยียวยาทั้งหมดทั้งเยียวยาครัวเรือนเยียวยาอะไรทั้งหลายจะดำเนินการอย่างทันทีนะครับทุกอย่างได้เตรียมพร้อมไว้หมดแล้วจะให้เปิดด่านหรือเปล่า ใครให้เปิดด่านยกมือขึ้น ใครอ่าเดี๋ยวถูกกระทืบตายนะอ่า ใครจะให้ปิดด่านต่อไป เพราะฉะนั้น ท่านยกมือกันหมดว่าให้ปิดด่านใช่ไหม ถ้าผมเปิดด่านผมจะเจอมือหรือตีน อ่างั้นก็ไม่ต้องห่วงนะครับ สบายใจได้เราจะต้อง ทำตามความต้องการของพี่น้องประชาชนแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องพยายามที่ใช้ การทูตเจรจาให้ประเทศไทยเราได้สิ่งที่เราต้องการนะไม่ใช่ว่าไม่ให้พูดเลยเพราะเราอยู่กันแบบนี้ไปตลอดชีวิตไม่ได้หรอกนะแต่เราจะต้องทำในทุกๆสิ่งเพื่อให้เราไม่เสียเปรียบเพื่อให้ประโยชน์สูงสุดเกิดขึ้นกับเรานะครับเราจะมีช่องทางหลายช่องทางในการทำให้สถานการณ์กลับมานะครับให้ดีที่สุดเรื่อง เอ่อการ สร้าง บังเกอร์ เรื่องการสร้างหลุมหลบภัยอะไรต่างๆก็ขอให้เป็นธุระของพวกผมพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องกังวลครับ สองสามเดือนที่แล้วผมก็มาสร้างบังเกอร์ให้จำได้บ่ นะครับมากับสอคุณนี่แหละหิ้วกันมาแบกทอกแทกทอกแทกกันมานะครับไม่มีกลไกราชการช่วยเลยวันนี้เป็นนายกเป็นมทหนึ่งทำได้ไม่ดีกว่าพันเท่าเราได้ให้ทางกองทัพกำหนด นะครับเขตที่ว่า สามารถจะสร้างรั้วตรงไหนเมื่อไหร่อย่างไรและรูปแบบไหนด้วยรั้วจะมีหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับสภาพภูมิประเทศนะครับ
มันมีความกังวลไหมครับท่านเรื่องของการสร้างรั้วเพราะว่าในข้อตกลงหยุดยิงกับกัมพูชาเนี่ยมันจะเป็นการละเมิดกันนะครับเรื่องของการสร้าง
เราเราสร้างอยู่ในอยู่ในแนวเขตของประเทศเรานะครับไม่ได้ไม่ได้ไปรุกล้ำใครอย่าลืมนะ จำ คำถ้อยแถลงของ รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงต่างประเทศของไทยที่ สหประชาชาตินะครับ เราเป็นผู้ที่ถูก รุกล้ำนะครับเพราะฉะนั้น ยังไงก็ตามหลักตรงนี้เราต้องทำให้ ประชาคมโลกเกิดความมั่นใจว่าเราทำทุกสิ่งเพื่อรักษาอธิปไตยและเกียรติภูมิของประเทศเรา
ท่านให้กำลังใจทหารนะคะว่าต้องชนะเท่านั้นสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะคะ
เอาทหารทหารไทยแพ้ใครได้ อืม
นายกอนุทิน ลุยชายแดน ประกาศวาทะเดือด ปลุกขวัญกำลังใจทหาร และส่งสารที่แข็งกร้าวที่สุดไปยังประเทศเพื่อนบ้าน โดยท่านได้ให้โอวาทกับกำลังพลว่า พวกท่านต้องได้รับชัยชนะเท่านั้น เพราะทหารไทยสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น และในเชิงนโยบาย ท่านก็ได้มอบอำนาจให้กองทัพเป็นผู้กำหนดพิกัดในการสร้างรั้วชายแดน พร้อมกับตอกย้ำสถานะของไทยในเวทีโลกว่า เราคือผู้ที่ถูกรุกราน ดังนั้นทุกสิ่งที่เราทำคือการป้องกันอธิปไตย และเมื่อต้องพูดคุยกับประชาชน ท่านก็ได้ใช้วาทะที่ดุดัน และถูกใจคนในพื้นที่อย่างยิ่งครับ โดยเฉพาะประโยคที่ว่า ใครเปิดด่าน โดนกระทืบ และสุนัขตัวไหนจะกล้าเปิด เป็นการยืนยันจุดยืนที่ชัดเจน ว่าจะไม่มีการเปิดด่านในสถานการณ์เช่นนี้ และไม่ใช่แค่เรื่องความมั่นคงครับ ท่านยังได้ประกาศข่าวดีเรื่องเงินเยียวยา โดยยืนยันว่าอาทิตย์หน้าเข้ากระเป๋าแน่นอน พร้อมกับขู่รองผู้ว่าติดตลกว่า ถ้าเงินไม่เข้า สุรินทร์จะไม่มีผู้ว่า เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้าน นี่คือสไตล์การทำงานแบบอนุทินที่ชัดเจนครับ คือการแยกบทบาท จริงจังกับทหาร เข้าถึงประชาชน และส่งสารที่แข็งกร้าวไปยังฝ่ายตรงข้ามว่า ผมเป็นนายกของพวกท่าน ไม่ใช่เป็นนายกของกัมพูชา ซึ่งก็เป็นการแสดงภาวะผู้นำที่ต้องจับตาดูต่อไป คุณเห็นด้วยกับสไตล์การทำงานแบบนี้หรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ และอย่าลืมกดติดตามช่องตามกระแส podcast ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ